สวัสดีแฟนเพจตี้น่าฮักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมปากู้คนมาเยียะเมนูสูงๆ นะครับ ส้ายอดบะขามใส่ป๋ากับนะครับผม ก่อนอื่นมาแยงเซาะหายอดบะขามก่อนนะสูนะ นี่นะครับ ความลำบากของข้าเนี่ยมันเป๋นความสุขของสูเขาแน่นอน ไอ้พวกอำมหิตนะครับผม <laughs> เฮาก็จะมาขึ้นเก๊าบะขามนะครับ ขึ้นฮั้วก่อนนะครับ ดูเนี่ย <laughs> ถ่ายก็ดีถ่าย เก็บก็ดีเก็บ ใค่ลงใหญ่เด้ <laughs> เตื้อเดียวเด้อนะสูเนอะ แยงนะครับ พอได้ยอดบะขามมาเสร็จเป๋นตี้พอใจ๋แล้วนะครับ เฮาก็จะเอามาโซ้ยน้ำนะครับ กั๋นแมงบ้งแมงแบ้งอะหยังก็เอาออกไปเด้อ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แจ้น้ำหั้นก่อนนะครับ ก็จะมาเตรียมเครื่องพริกมันนะครับผม อันนี้ผมก็จะซอยหอมแดงหน่อยนะครับ เดี๋ยวเฮาจะเอาไปคั่วนะจ๊ะ นะครับผมเนาะ เครื่องพริกมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ก็มีพริกแห้งนะครับผม หอมขาวแล้วก็หอมแดงนะสูเนาะ คั่วไปเรื่อยๆ เลยนะครับ คั่วจ๋นกว่ามันจะดำขึ้นลือนะครับ วิธีสังเกตว่ามันได้บ่ได้นะครับ เนี่ย จ๋ามมาได้ก็ถือว่าได้มานะนะสูเนาะ ฮัดใจ๋ ฮัดใจ๋นะครับผม อยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉันนะครับผม <laughs> มันแก่ผ่านปี๋ใหม่มานะครับผม เฮาก็จะไปโค่ยเอาป๋ากับตี้เปิ้นมาดำหัวอุ้ยนะครับผมเนาะ เอามาเลย ยี่ห้อหยังก็ได้นะสูนะนะครับ จะใจ๊ยี่ห้อเจนนุ่นโบยผมนี่ก็ได้นะครับ อร่อยดีนะครับ บอกเลยยังคือนะครับผมเนาะ แล้วเฮาก็จะเอาป๋ากับเอามาบี้บี้บี้อี้นะครับ บ่ต้องมาบี้เตื้อก็ได้นะครับผม เพื่อตี้เฮาจะเอาไปใส่หม้อขางอยู่ดีนะสูเนาะ แล้วเฮาเอาตี้เฮาคั่วตะกี้นะครับผม เอาลงมาต๋ำในน้องคำเบิ้งนะครับ ต๋ำจ๋นเลียกๆ เลยนะสูเนาะ เมนูนี้ขอหื้อมันเลียกหน่อยเต๊อะ เดี๋ยวมันจะขามคอนะครับ พอมันเริ่มเลียกเสร็จปุ๊บก็ใส่กะปิลงไปนิดหน่อยนะครับ กะปิยี่ห้ออย่างลำนะครับ ยี่ห้อกาดงัวบ้านผมนี่เองนะครับผมเนาะ แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำพริกมันบ่มีหยังเลย มีแค่เนี้ยสูนะ ต่อไปก็จะเอาหอมขาวลงใส่น้องคำเบิ้งแหมรอบนะครับ แล้วก็ต๋ำต๋ำต๋ำนะครับ อันนี้เฮาจะเอาไปแป๋งหอมเจียวนะสูเนาะ แล้วเฮาต๋ำเสร็จปุ๊บนะครับ เฮาก็จะเอาไปเจียวนะครับ แล้วเฮาก็จะแบ่งไว้นะสูเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ บ่ต้องหื้อมันเลียกล้ำเลียกเหลือนะจ๊ะนะครับ ใส่น้ำมันลงไปในหม้อขางนะครับผม แล้วเฮาจะเอาหอมเนี่ยตี้เฮาเตี่ยต๋ำไว้ตะกี้นะครับ เอาลงไปเจียวมันหอมนะครับ หอมเหมือนจื้อมาเลยนะครับ เจียวไปเรื่อยสักบึดสักเบื่อมันก็ถือว่าได้ละนะครับเนาะ บ่ต้องฟั่งมัน ใจ๋เย็นๆ นะครับ ถ้าเฮาแป๋งหอมเจียวแล้วใจ๋ฮ้อนนะ มันตึงไหม้สู เหม็นบึ้เหม็นบึ้งดำขึ้นลือนะสูเนาะ พอมันได้เสร็จปุ๊บประมาณนี้นะครับ เฮาก็แบ่งออกแหเกิ่งนะครับเนาะ แล้วเฮาก็เอาน้ำพริกตี้เฮาต๋ำตะกี้นะครับ เอาลงไปใส่เลยนะครับ ผัดผัดผัดให้มันเข้ากั๋นนะครับ ถ้ามันเริ่มเข้ากั๋นเสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวเฮาก็จะเอาป๋ากับตี้เฮาเตรียมไว้ตะกี้นะครับ เอาลงไปถอกใส่เลยนะครับ ถอกใส่ไปลงไปเลยนะ เฮาก็จะคลุกเคล้าให้มันเข้ากั๋นนะครับ ถ้าจิ๊นป๋ากับมันยังเป๋นบะลินตินต่อนนะสู เฮาก็จะเอาก้นปากนูดนีดนูดนีดมันนะครับ หื้อมันแหลวแหนะสูเนาะ หื้อมันแหลวแฟะแหลวแฟนเนาะ แค่นี้ก็มันก็แล้วแล้วนะครับผมเนาะ นิดเดียวนะ คั่วๆ มันบ่มีหยังนักเลย ส้ายอดบะขามนะสูเนาะ เฮาก็กวนซ้ายกวนขวานะครับ แล้วก็เติมผงปรุงรสตราลุงแดงเกี๊ยวเมี่ยงลงไปนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าป๋ากับมันมีรสชาติของมันอยู่แล้วเนาะสูเนาะ พอใส่ผงปรุงรสเสร็จปุ๊บก็เติมน้ำป๋าแหมหน่อยนะครับ มอกหื้อมันมีรสชาติตี้มันเค็มขึ้นมาเนาะสูเนาะ แค่นี้ก็ถือว่าเป๋นอันเสร็จพิธีนะครับ เอายางไว้ตังนอกหื้อมันเย็นเน่อ ถ้ามันฮ้อนนะครับ เฮามายำบ่ได้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวอันยอดบะขามเฮามันก็จะสุกไปเหียนะครับเนาะ มันจะบ่งามเนาะสูเนาะ เฮาก็เอาตี้เฮาเตรียมไว้ตะกี้นะครับ เอาลงมาถอกใส่กะละมังเนาะ ใส่เบอร์ขะส้มแหมหน่อยนะครับ ใส่หยังนะครับ ใส่หื้อมันงามบ่ได้สู บ่ใจ้กิ๋นนะครับเนาะ ใส่ให้มันมีสีสันนะครับผมเนาะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ แล้วเราก็จะเอายอดบะขามที่เราเตรียมไว้ตะกี้นะครับ เอาผุกลงไปเลย แล้วก็จะกวน กวน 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 กวนนะครับ ปิ้นคว่ำปิ้นหงายมันเนาะ ถ้ามันเข้ากั๋นเป๋นตี้เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ บ่มีหยังละนะสูเนาะ ดูหน้าต๋ามันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ปะ ถึงเวลาสมควร จัดใส่จานกั๋นดีกว่านะครับ ป๊อด อย่างคือผมบอกเลยนะครับ อันนี้ผมสารภาพเลยว่ามันเป๋นครั้งตี้สองของชีวิตผมตี้ผมเยียะนะสูนะ <laughs> ก็ยังลำอยู่นะครับผมเนาะ แน่นอนเนาะสูเนาะ ดูหน้าต๋าน่ากิ๋นมากนะครับ ป้อนข้าวนึ่งนะครับ กุยเข้าไปเลยนะครับผม everybody ยอกนะครับ ปะ อย่างคือ